ฮ่าฮ่าหีฮีมาแล้ว
เพลงมันก็มีอาม
อืมตำนางร้องมือเดียว
ตัดออกเลยบอก
อืม
ที่ภาษีเราสูงก็จะจังเลย
ฉันก็ร้องมือเดียวสู้เพลงไงล่ะ <laughs> จดหมายลาจิมก็ร้องมือเดียว
กันนา
ตกคุยแล้วพาจะช่วยเดินเล่น มาเดินเล่นไปตามคันนา
เพลงนี้มนแคนร้องคือสิม่วน
อะไรนะ
มนต์แคนร้องเพลงนี้คือสิม่วน
เอาไป
มันคงคว่าง
แต่แต่แต่ควายควายก็และเล่นยา
นั่งตกรถพบพบอยู่กลางนาเก็บแกะรอบนา ก็
หัวคือเพียงนะ
เราไม่
เขียนคิ้วแบบอันนี้ได้ปะเรียงเส้นอะ
เสร็จไปแล้ว
มันแต่งเลย
แต่กูได้ดีอีห้าเนี่ย เรียนเสร็จไปอยู่ในกรอบเป็นจะได้บัดดี เพราะหาพันสี่
พี่หัว เปลี่ยนอย่างนี้ไปวะมาทำภาษีนี้ แกนำเพชรละเอียด
รอ
นี่ดีเลย
ว่าไม่บอกแกหัว
ให้อยากกับบอลลอดทุกอย่างมีเพลงนี้แกงศิลปินลายแกงคักแกงเน่
แม่นบ่วะมันแม่นบ่วะ
สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่
ตั้งการแสดงเราบอก
อืม น้องไม่ให้เตยไล่สุดเราได้ได้แล้วดิ
มันไล่สุดบ่ ไล่ล่ะ
แม่ก็รู้ช่วงอีกแล้วแต่กูบอกคือว่าที่ไหน
อิหยังก่อน
ก็บอกล่วงหน้า
สิไล่บ่ไล่ก็บอกกันได้อบ่ทักไอ้ต่ออีเตยเว้าพื้นคน
สอบเบาอยู่
<laughs> ปกตินะเขาว่าพื้นออกได้อยู่แล้วยายเตย
เออ
อืม
บอกไปเลยนะคะ
แล้วเป็นคนเฉิดเนี่ย
บ่จูง
โนสดโนแคร์นะคะ
บ่แม่นนักร้องติ
เออ ว่าที่ดังประดังไม่ได้รู้น้ำค่ะ
ว่าแล้วนี่
กูได้อีซีอีทำเพลงอีกูด่าไปเบิร์ดกูบอกอย่ามายุ่งกูทำเองก็สิเลยค่ะ
เออ
จบ
เออ
อะไรล่ะ กูจะขาด
มันบ่สิมา
เอาเสร็จแล้วจ้ะ
แต่งหน้าสวยมาก
ก็เบิ่งเอาแดงยังไม่แต่งให้อีฟ้าเนี่ย
เครื่องสำอางไม่ครบเนาะ
เขียนคิวอีหยังบ่แม่นมันปีกมันเขียนที่บอลรับฝ่ายซ้ายบ่ได้เป็นแม่
บอฉันไม่ได้เขียน
ยูชอบเขียนที่บอลรับฝ่ายซ้ายน่ะ
ไม่ได้เขียนคิ้วปานนั่น
เขียนใส่อันอะไรเนอร์สีดำมันหางน่ะ
ผู้ใด
อีอามแต่งไหนอีฟ้าใส ฟ้าแต่งหน้าน้องฟ้าใสเลยดิ
เอาเตีย
เออ
อืม
อัน
เพราะในหัวอยู่
บ่ได้หัวอยู่แม่นบ่
แต่ละมือ
ถึงคำนำหน้าเป็นนายถึงคำนำหน้าเป็นนายแต่
ฟ้าใสมันก็แต่งหน้าบ่เป็นบ่
เออแต่แต่เคยต้องอ่านสิ่งเดียวมันกับบะมี
เป็นหยัง
ถึกลัก
บ่เป็นหยัง
ถึงละ ก็เลยมาสื่อเลย
อ๋อ
แล้วต้องสื่อเลยจำเป็น
เนาะ
อีอามก็เลยรับบท นางแต่งหน้า
สิให้น้องซื้ออยู่น้องบ่ทันได้ไปซื้อ
รับบทนางแต่งหน้าเลยสิตลอดกาลบอก
อืม ตลอดกาลตอนดังก็สิแต่ง
บอกค่ะประกาศมากูแต่งเอง
บ่
บ่แล้วกูจ้างคนใหม่
ใครอีมาใส่จากมากูจะแต่งเองหากมันจะไปแต่ง
อย่ามาหมั่น
การซีเทเบิร์ด แกจัดการเองหนูอยู่ซื้อ คืออาร์มอยู่เฉยๆเลย ดังเหรอมาแต่งเลยเหรอ
เออ
กูแต่งก็สีดังว่ะ
แม่ กูกูแต่งร้องผิดร้องถูกมาก็สิดัง
ถ้าแต่งข้าวเดียวก็สิเอาเลยตี
เออ
สิกันซีเลยบ่
บ่ได้ หวัดดีคุณพ่อ อาริกาโตโกไซมัสค่ะ ยุคเมืองไทยพรีเมียมมีความเท่าเทียม เอาแอดมินไม่ผู้จัดการไม่ทำงานเลยอ่ะ
เราหลับ
บอกว่ามาพี่กับบ่อ่านบ่หยัง
ตื่นเป็นหลับ
อุ้ยแม่กำลังนั่งซีเรียสเรื่องนั้นอยู่ กำลังซีเรียสจริงจังแรง
บอก จริงแต่บันเทิงบอก
เพราะว่า อันเนปาลเต้ยเนี่ย แต่ว่ามันก็เลยไปเม้นว่า
ใช่ครับคนดูเยอะมากอามเห็นแล้วพ่อวีสวัสดีพ่อวีครับสวัสดีพ่ออเนกครับ
กูเห็นบอกกูเรื่องคน
เว้าได้มันบ่ออก
บ่หอดบอก
อืม
ตัวสับปะดูดเสียงบอก
บ่ดูด มันดูดแต่อาม คนดูครูเต้ยเยอะมากใช่
ถ้าเดินทำถ้าเดินเพลงเพลงตอนเปิด
น้องนี่แหละลูกนี่แหละเป็นคนทำหน้าปกให้ครูเต้ยแล้วก็ แล้วก็ตั้งคลิปถ่าย
โอ้ยจะเคสไหล
เมาบอเมื่อคืนอยู่อะไรเมาบอมืออยู่ศิลปินผู้ไทยไม่ได้กินเหล้าสักหยดเลยนะคะเพราะว่าเป็นคนไม่ค่อยกินเหล้านะคะ
จะไปเบ้าอยู่ใส่
เอาเขาถ้าจะถามว่าเมาบออยู่ศิลปินผู้ไทยมือที่ไปเปิดวง
อ๋อ
บ่ได้กินมิแต่ครูเต้ยนะครับเมา
อีกฉ่ำเลยค่ะบ่มวนหลายเป็นบ่
เดี๋ยวก่อนนะ
ฟิวบ่มาแม่
ก็เลยเมา
ไปหมอลำสองมือครูเต้ยว่าบ่ม่วนสองมือเลยพะนะ
เป็นจังไหนล่ะ
รักเธอถึงเป็นสาวสอง
ฟังไปฟังมาก็อยู่ที่ไหน
แต่แต่กี้เดี๋ยวมีแต่เพลงฉันฟังนั่นน่ะผู้จัดเองผู้จัดเอาเลยค่ะโอ้ย
จักหน่อยก็มีข้าวมัดสี
แต่ตอนนี้ค่ะมีอยู่แล้วค่ะตามฤดูเวลาเตรียมตัวเลย
บ่มันล้าหลังแล้วสิมาเอาฤดูกาลหน้าหยัง
ใครอยู่ดอกสองเพลงไทยบ่มีแดนเซอร์ที่นั่นได้ว่าสารว่าเราสามารถเปลี่ยนได้อยู่
เออ
คันเพลงใดที่น้องเขาซ้อมได้เราก็คิดหลายอยู่เพราะว่าน้องเขาซ้อม
ครับ
อืมอีโซเฟียหน่อยๆจังได๋จะมาลำเป็นร้องเพลงม่วนเนาะ
เอา
ผู้น้อยเท่านั้นร้องได้
ไปไปเจอกันญี่ปุ่นว่าจะบอกทาง
โอเค
เข้าไปถ่ายญี่ปุ่นดีกว่าห้องแบบไฟสวย
อืม
มันจะยือบ่
นี่แล้วที่โทรมาแล้วเจอกันญี่ปุ่นพอโค้งมันแล้วล่ะ
โอเคครับทุกคนไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ไปหาขับรถเก็บของเก็บไฟเก็บไฟพาลูกสาวแม่